5 ปีนะ
โอ้ 5 ปีครับ5 ปี
โอ้โหกำลังเลยเนี่ยกำลังได้กิ่งพันธุ์ได้ลำสวยเลย
เดี๋ยวต้องไปเรียนรู้กับลุงกลมแล้วฝึกทำ
ว้ายไม่ยากหรอก ไม่ ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเราวันนี้ลุงกลมอยู่ตรงบ้านสร้าง นะตรงนี้เขาเรียกว่า บ้านสวน 3ก วันนี้ลุงกลมมาเยี่ยมจากกบครับ
ดีครับผมสวัสดีครับ
สวนจากกบเนาะ
ครับบ้านอยู่หนองเหลือมหนองเหลือม
บ้าน หนองเหลือมเนาะตรงนี้ใช้ชื่อว่าสามกอนี่คือมีลูกชาย3
ครับผมบ้านสร้าง
คน ออกสามกอมาจากการเขาชื่อเก่งชื่อกบชื่อไก่
ทำนองนั่นแหละครับทำนองนั่นแหละครับ
อย่างนี้เราก็ต้องสไตล์นี้เหมือนผมนี่3
ครับ
บอนี่นะผมลูกผมมีบอใบไม้3 แสดงว่าผมก็กล่าวว่า3
เออ
กอต้องมีกอไก่ 3แต่ว่าเป็นพ่อกับแม่ด้วยมั้ง
ใช่ใช่ ผมอะกบ แต่ลูกก็กอไก่ทั้งหมดเลย3 คน
สไตล์เดียวกัน ทีนี้มาดูก่อนว่าสวนเขามีอะไรขายกันบ้างแล้วก็ทำมาหากินเกี่ยวกับสวนเนี่ยเขาทำอะไรกันบ้างนี่มีอ๋อมีไม้ป่า
ครับ
มีไม้ป่ามีไม้โอ้มีดินปลูก ที่นี่คงจะเน้นเรื่องของไม้ป่าใช่ไหมครับ
และ ไม้ป่าด้วยและหน่อไม้
มีหน่อไม้
ป่านอกฤดู
มีหน่อไม้นอกฤดูมีไม้ป่า
แล้วก็มีพืชผักสวนครัวทุกอย่าง
อ๋อเป็นอย่างนี้
พริกกะเพราโหระพาข่าตะไคร้อะไรพวกนี้เราทำขาย
แล้วเวลาซื้อขายกันนี่คนเขามารับ
มารับถึงหน้าบ้าน
เลย
ครับ
นี่เราจะไปดูอะไรกันเนี่ยเราจะไปดูไผ่ยักษ์เนาะ
ไผ่ยักษ์นะที่ซื้อลุงกลมมาเมื่อ5 ปีที่แล้ว
โอ้งั้นไปดูกันพื้นที่ตรงนี้กี่ไร่ตะกบ
ตรงที่บ้านเนี่ยประมาณ4 ไร่ครับ
ที่เฉพาะบ้านตรงนี้4 ไร่
ครับ
อยู่ตรงนี้กี่ปีแล้วครับเนี่ย
ประมาณปีละ30 ปีแล้วครับ
โอ้ เป็นที่มรดกหรือว่ายังไงเนี่ย
ที่มรดกพ่อตาแม่ยาย
อ๋อนี่ที่บ้านพ่อตาแม่ยาย
ครับ
อ๋อแต่จากกบก็เป็นคนที่อื่นมาอยู่ที่นี่
ครับคนที่อำเภอเมืองนะบ้านแหลมหินนู่นนะศาลากลางใหม่
แหลมหิน เอ้าหมากัดไหมนี่
ไม่การแล้วครับ
มันต้อนรับมันต้อนรับ
ตอนรับแล้วเราก็
อ๋ออยู่แหลมหินน่ะแหลมหินแหลมไผ่อะดิ
ครับผม ใช่ใช่
เอ้าคนบ้านเดียวกันนะคุณอยู่นี่เกือบ30 ปีแล้ว
ครับผมเนี่ย
ลาออกจากทหารเลยหรือยังไง
อ๋อ early มาได้สัก10 กว่าปีแล้วครับ
โอ้มาร่ำมารวยกันทำสวนเนาะ
ครับ
นี่ อันนี้คือโอ้โหหน่อไม้ดูดิเรียกไผ่อะไรเนี่ย
ไผ่ยักษ์
เรียกไผ่ยักษ์นะดูนี่นี่กี่ปีครับ
ครับ 5 ปี
5 ปีดูหน่อดิ
ครับซื้อลุงกลมมา
หน่อกำลังกินเลยเนี่ย
ผมตัดขายแค่กอเดียวนะทีละ20 กว่าโลอ่ะ
เหรออยู่กับที่นี่ขายโลเท่าไหร่3
ครับ
บาท5 บาท10 บาทหรือยังไง
อ๋อตอนนี้ถูกแล้วขายประมาณไม่เกิน10 บาท
โอเค
ครับ
ก็คือหมายความว่าขายหน่อไป
ครับขายหน่อด้วยแล้วก็
แล้วก็ที่จะได้ตังค์คือกิ่งพันธุ์นะผมว่านะ
ใช่ใช่ตอนนี้ว่าผม
เพราะว่าคนอยากปลูกกันเนี่ย
เพิ่งจะฝึกเริ่มฝึกทำ
นี่แต่ก็มีพันธุ์ขายแล้วพูดง่ายเนาะ
ครับมีก็
ถ้าเปิดใครสนใจอยู่ตรงนี้ไม่ไกลนี่นะขายกิ่งพันธุ์ละ800หรือเท่าไหร่ต้องบอกหน่อย
เมื่อ ก็ไม่เกิน250 เนาะไม่เกิน
แล้วว่าเฮ้ย ดูสีเขาสวยนะคุณ มาดูสีเฮ้ยคุณมาดูแสดงว่าสภาพดินนี่นะมันไม่เหมือนกันหน่อสีของหน่อเนี่ย
อืม ครับ ครับ
ลายของหน่อเนี่ยมันจะต่างกันไปนะแต่ทรงอื่นเนี่ยโอเคคุณมาถ่ายหน่อยเห็นเปล่า
ฮะ ใช่ใช่ ฮะ เออ
ทรงสีหน่อไม่เหมือนกันนะ
นี่ผมตัดไปใช้งานเยอะแล้ว
ที่นี่ สีหน่อเนี่ยเดี๋ยวดูผมก็ไม่เคยเห็นอันนี้ดินตรงนี้ดินเปรี้ยวหรือดินอะไร
เหรอ เป็นดินเหนียวอะค่อนข้างจะเปรี้ยวแต่ว่าเราก็ใช้ใบไผ่ปรับปรุงดินมานานแล้วครับ
ปรับปรุงแล้ว ปรับปรุงแล้วล่ะคือหมายความว่าเดิมๆเนี่ยคือไม่ใช่ที่ลุงกรมพูดก็คือธรรมดาสีแบบนี้ผมไม่เคยเห็นนะลายไม่ใช่สีลายมัน
เหรอ อ๋อลายใช่ไหม
คุณว่าผิดปกติไหมคุณสาย ถามคนถ่าย ผิดปกติครับไม่เคยเห็นแบบนี้แต่สภาพเนี่ยคือเรารู้ว่าพันธุ์เนี่ยถูกต้อง
อืม เหรอ ใช่ใช่
แต่ลายมันแปลกดี
โอ
5 ปีนะ
้ 5 ปีครับ5 ปี
โอ้โหกำลังเลยเนี่ยกำลังได้กิ่งพันธุ์ได้ลำสวยเลย
เดี๋ยวต้องไปเรียนรู้กับลุงกรมแล้วฝึกทำ
ว้ายไม่ยากหรอก ไม่ยากครับง่ายๆเลยนี่กำลังว่าแทงหนอนะดูเลยนี่นะ
<laughs> โอ้โหแทงหนอมากมาย
หนอบานเลยเนี่ยคุณ นี่มีกอเดียวหรือมีหลายกอ
ตัด ครับ กอเดียวครับกอเดียว
กอเดียวนะแต่ว่ากอนี้ก็ทำเงินเนาะ
ครับ โอ้โหได้เยอะแยะเลย
ทีนี้เดี๋ยวผมจะลืมบางทีลืมถามแล้วจากกบก็มาลืมบอกด้วยก็คือขอเบอร์โทรหน่อย
ครับ
หันหน้าหันตาหน่อยแล้วก็โทรเบอร์โทรหน่อย
0984738533 ครับ
มีเบอร์เดียวหรือมีอีกเบอร์หนึ่ง
เบอร์เดียวครับเบอร์เดียว
เบอร์เดียวนะส่วนใหญ่จะติดต่อจากกบนะไม่ติดต่อแม่บ้านนะ
ครับ ครับ ครับได้ผมได้ทั้งสองคนครับ
แต่ว่าเบอร์เดียวกันเหรอ
เบอร์เดียวกันครับ
แล้วคนไหนเป็นคนเก็บเงิน
อ๋อนู่นผู้จัดการใหญ่
โอ้โหแสดงว่าคนไหนที่ให้เมียเก็บเงินนี่นะจะเป็นคนน่ารัก
<laughs> ครับเดี๋ยวไปชมสวนใหญ่ข้างนอก20
ฮะ
ไร่
เหรอ
ครับ
ตรงนี้4 ไร่และตรงนี้มีอะไรบ้างเลยนะก่อนจะผีตรงนั้น
ครับ มี ไผ่กิมซุงฮะขายหนอ
อ๋อเอาข้าวๆก่อน
ครับผมแล้วก็ปลูกไม้
ไม้ป่ามั้ง
ไม้ป่า
เดิม
ไม้เศรษฐกิจ
ดูสภาพนี้ก่อนคุณแล้วก็สอบถามหน่อยแถวนี้น้ำท่วมไหมเนี่ย
ท่วมครับ
ตรงนี้ท่วมเหรอ
ครับผมต้องยกโคกขึ้นมา
ผมซอกแซกหน่อย
ครับ
เดิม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 เมื่อ30 ปีที่แล้ว ภรรยาน่าจะรู้เป็นเจ้าของเดิมกี่บาทเดิม30 ปีที่แล้วเดิมก่อน
พื้นที่
ราคาที่ดิน
โอ้
อยู่หลักพันน่าจะเป็นหลักพัน
เหรอ2,000อะไรอย่างนี้หรือไม่ถึงอ่ะ
หนูว่าตอนหนูเด็กๆเขาซื้อขายกัน2-3 พัน
เป็นที่อะไรโฉนดหรืออะไร
ที่โฉนดที่โฉนด
2-3 พันเป็นเด็กปัจจุบันทีนี้เราอยากรู้ปัจจุบันละ
โอ้
ถ้ามีการขายกันโดยประมาณ
ประมาณ250,000
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นพื้นที่บ้านอ่ะหลักใกล้ๆล้าน
เป็นล้าน
เลอ
พื้นที่บ้าน
ที่ติดน้ำติดถนนอะไร
ฮะ
โอ
เงี้ยเป็นล้าน
เนี่ยแถบเนี้ย้ที่ถมแล้วเป็นล้าน
เป็นล้านแล้วนะ
ครับแต่ถ้าเป็นพื้นที่นาที่ไกลๆก็ประมาณสัก200,000กว่า
เพื่อคนจะซื้อทำเกษตรเราจะได้พอมองภาพออกว่าถ้าเราทำเกษตรเนี่ยมันอยู่ได้ประมาณนี้แต่ถ้าคนอยู่บ้านอยู่ช่องเพื่อจะทำเป็นบ้านอยู่อาศัยก็เป็นล้านละ
ๆครับ ครับ ครับ
ใช่
ใช่ใช่
อ๋อที่ดินมันเพิ่มเนาะ
ครับ
มูลค่ามันเพิ่มขึ้นมาเรื่อย
ระยะประมาณแค่20 กว่าปีอ่ะ ครับ
เนาะเอาทีนี้ไปดูกันที่ว่าแปลงไหนอะไป
ครับ ไปดูแปลง
ที่สวนทำอะไรกันบ้างที่สวนที่ปัจจุบันที่ว่า20 กว่าไร่ทำอะไร
ก็เป็น โคกหนองนา
โอ้
แล้วก็ปลูกผักปลูกอยู่ปลูกกินทุกสิ่งทุกอย่างคือป่า3 อย่างประโยชน์4 อย่าง
เดี๋ยวเราไปที่บ้านแล้วไปดูกันด้วย
ตามสเต็ปในหลวง
ดีนะมันของแปลกดีเพราะว่าไงรู้ไหม
<laughs> ครับ
พื้นที่ของลุงเองก็น้ำท่วมมิดหัวคล้ายตรงนี้มิดหัวประมาณ2 เดือนน้ำจะเข้าประมาณสักตุลา แล้วก็จะหมดประมาณพิกาหรือบางทีบางปีถึงธันวา
ครับ ครับ
2 เดือนนิ่งๆ
ครับ
แต่พอหลังจะมีเขื่อนมันก็มีบางปี
อืม
ที่มาแต่บางปีก็ไม่มี
ครับ ครับ
เพราะนั้นเราก็อยากมาเรียนรู้ด้วยไปเดี๋ยวเราไปต่อกัน
ได้ครับได้ ครับผม
อันนี้มีไม้ป่าเยอะแยะเลยเนาะ
ครับ
อ่ะไปเดี๋ยวพากันไปดูหน่อย
ครับ